สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 4 คนนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ หลากหลายประเด็นที่ต้องคุยกันค่ะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิด พิษไฟป่าสหรัฐ ทำความรู้จักกับทฤษฎีเชื้อชาติเชิงวิพากษ์ในอเมริกาและจะปิดท้ายด้วยมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่จะเริ่มต้นขึ้นนะคะในสุดสัปดาห์นี้แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นไปเริ่มต้นกันที่บรรยากาศวันเสรีภาพของอังกฤษกันดีกว่าหลังวิกฤตโควิด คุณจำเริญมีบรรยากาศของในอังกฤษมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
คนอังกฤษเขาเรียกวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมาขณะที่เรารายงานก็ผ่านไปแล้วในอังกฤษเนี่ยบอกว่าเป็นวันแห่งเสรีภาพ ทำไมเหรอเพราะว่าทางการอังกฤษเนี่ยยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาดเช่นการบังคับสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างที่เคยใช้มาในช่วง1ปีที่ผ่านมา ชาวอังกฤษจำนวนมากก็เลยเรียกวันที่ 19เนี่ยเพราะว่าเป็นวันแห่งเสรีภาพนะสะท้อนให้เห็นถึงการกลับสู่ <laughs> normal หรือว่าเป็นอิสระหลังจากถูกจำกัดการใช้ชีวิตในช่วงปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในอังกฤษเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องก็ตาม ทีนี้ก็ เป็นที่สังเกตว่าการที่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยประกาศมาใช้ ยกเลิกมาตรการอันนี้เพราะว่านายกรัฐมนตรีจอห์นสันเชื่อว่าการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์จะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วก็เชื่อว่าประชากรเนี่ยในเปอร์เซ็นต์จำนวนสูงของอังกฤษเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้ยังมีความกังวลเรื่องการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในอังกฤษก็ตามนะครับตอนนี้อังกฤษเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปมากเป็นอันดับ 7 ของโลกประมาณ 128,700 คนแล้วก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ 48,000 คน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามประชากรวัยผู้ใหญ่ของอังกฤษเนี่ย 87% ได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสแล้วก็กว่า 68% ได้รับวัคซีน 2 โดสคือก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ขณะเดียวกันก็เป็นภาพที่ย้อนแย้งเพราะว่าการประกาศปลดล็อกดาวน์ในอังกฤษวันแห่งเสรีภาพมีขึ้นในขณะที่ตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษ นะครับอยู่ระหว่างการถูกกักตัวเพราะว่าพบว่าติดโควิดขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันกับรัฐมนตรีคลังริชีซูนักซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ต้องเข้ากระบวนการกักตัวเพื่อดูอาการเช่นกัน นั่นก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในอังกฤษเกี่ยวกับการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็การถูกล็อกดาวน์ของผู้นำรัฐบาลบางคนครับคุณนิติการครับ
ค่ะคุณจำเริญจากที่อังกฤษนะคะขยับกลับมาที่อินโดนีเซียซึ่งหลายประเทศก็จับตากันใกล้ชิดนะคะเพราะว่าการระบาดของโควิดในอินโดนีเซียตอนนี้เนี่ยส่งผลกระทบร้ายแรงกับระบบสาธารณสุขของประเทศไปซะแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มีรายงานว่าทีมแพทย์อินโดนีเซียเนี่ยเสียชีวิตจากโควิดไปแล้ว114 คนค่ะขออภัยเฉพาะในเดือนนี้นะคะซึ่งปรับเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าจากเดือนก่อนอันนี้อ้างอิงจากข้อมูลของเครือข่ายคณะทำงานเพื่อบรรเทาทุกข์ของสมาคมการแพทย์อินโดนีเซียนะคะโดยตัวเลขที่ของแพทย์ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยมีขึ้นในจังหวะที่ทางการอินโดนีเซียออกมายืนยันนะคะว่า 95% ของบุคลากรทางการแพทย์ในอินโดนีเซียเนี่ยได้รับวัคซีนโควิดทั้งหมดแล้วนะคะและเมื่อวันอาทิตย์ค่ะทางหัวหน้าคณะทำงานเพื่อการบรรเทาทุกข์กล่าวกับผู้สื่อข่าวในกรุงจาการ์ตาว่าตัวเลขแพทย์ที่เสียชีวิตจากโควิดในเดือนนี้เนี่ยอยู่ในระดับสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดใหญ่ของโควิดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะแล้วบอกว่าตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยอาจจะสูงมากกว่านี้อีกนะคะโดยจนถึงตอนนี้เนี่ยมีแพทย์ในอินโดนีเซียที่เสียชีวิตจากโควิด 545 รายโดยจังหวัดชวาตะวันออกมีแพทย์เสียชีวิตถึง 110 คนรองลงมาคือกรุงจาการ์ตานะคะ83 คนและจังหวัดชวากลางอีก 81 คนและมีการแบ่งด้วยว่าแพทย์สาขาไหนที่มีอัตราการเสียชีวิตจากโควิดมากที่สุดในอินโดนีเซียและพบว่าแพทย์ทั่วไปสูติแพทย์อายุรแพทย์และศัลยแพทย์เนี่ยเป็นอันดับต้นๆนะคะที่พบการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 และยังพบว่าการระบาดของโควิดในอินโดนีเซียนี้ยังทำให้พยาบาลเสียชีวิตไป 445 คน พยาบาลผดุงครรภ์ 223 คน เภสัชกรอีก 42 คน และเจ้าหน้าที่ในห้องแลบอีก 25 คนด้วยกันนะคะ จากความสูญเสียที่เกิดขึ้นทางรัฐมนตรีสาธารณสุขของอินโดนีเซียนะคะได้กล่าวว่าเวลานี้รัฐบาลได้เริ่มฉีดวัคซีนของโมเดอร์นาเป็น booster shot ให้กับเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ที่ได้รับวัคซีนของซีโนแวคไปแล้ว 2 เข็มเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของบรรดาบุคลากรด่านหน้าให้มากขึ้นนะคะหลังจากที่พบว่าวัคซีนของซีโนแวคนั้นมีประสิทธิผลน้อยกว่าในการป้องกันการติดเชื้อเมื่อเทียบกับวัคซีนของบริษัทอื่นๆและนอกจากนี้ทางรัฐบาลอินโดนีเซียเองก็เริ่มพิจารณานะคะเรื่องการขยายกรอบการล็อกดาวน์ออกไปจากเดิมที่เขาเริ่มต้นล็อกดาวน์กันมาตั้งแต่ 3 กรกฎาคมและมีกำหนดการที่จะสิ้นสุดในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของสถานการณ์โควิดในอินโดนีเซียนะคะขยับมาที่วิกฤตไฟป่าในสหรัฐอเมริกากันต่อเลยเห็นว่ายังทวีความรุนแรงต่อเนื่องใช่ไหมคะคุณรัตพลคะ
ครับผมสองรัฐนะครับออริกอนแล้วก็แคลิฟอร์เนียนะครับตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศที่แห้งแล้งแล้วก็ลมที่พัดแรงนะครับรวมทั้งสภาพภูมิอากาศที่มีความเข้าถึงยากเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงนะต่อนักดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยในรัฐสองรัฐที่กล่าวไปนะครับซึ่งก็อยู่ทางภาคตะวันตกของสหรัฐนะทั้งออริกอนเนี่ยเริ่มที่ลูกไฟป่าบูตเลกนะกำลังลุกลามพื้นที่มากกว่า 1,200 ตารางกิโลเมตรนะฮะหรือว่าถือว่าเป็นไฟป่าที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งนะครับเท่าที่เกิดขึ้นในรัฐโอเรกอนนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถควบคุมเพลิงไปเพียงแค่ 25% เท่านั้นนะครับ ส่วนลงมาที่แคลิฟอร์เนียนะครับเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่าประสบความยากลำบากนะครับในการคุมไฟป่าดิกซี่นะครับและไฟป่าก็ยังลุกลามไปในพื้นที่ที่เข้าถึงยากเช่นFeather River Canyon นะน่าจะเป็นแคนยอนที่มีความสลับซับซ้อนทางภูมิศาสตร์นะครับแล้วก็ไฟป่าครั้งนี้เนี่ยที่เรียกว่า Dixie Fire เนี่ย กินพื้นที่ 74 ตารางกิโลเมตรของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็ควบคุมเพลิงไปได้แค่ 15% เท่านั้นนะครับมีอีกไฟป่าอีกลูกหนึ่งนะครับคือไฟป่าทามาเรกอันนี้ปะทุขึ้นมาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่เลคทาโฮนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในรัฐแคลิฟอร์เนียทางตอนเหนือนะครับแล้วก็ขยายวงกว้างไปด้วยนะครับนักอุตุนิยมวิทยานะครับบอกว่าสภาพอากาศที่ร้อนและแล้งเนี่ย ทำให้เกิดไฟป่าครั้งนี้แล้วก็อาจจะเกิด ฟ้าผ่านะฮะจนกลายเป็นไฟป่าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวครับคุณนิติการว่าผู้คนเนี่ยเดือดร้อนมากนะในสองรัฐนี้ขณะนี้ครับ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะคะกับไฟป่าในภาคตะวันออกภาคตะวันตกของสหรัฐค่ะเอาล่ะยังอยู่กันที่อเมริกานะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาประวัติศาสตร์ของอเมริกาจากมุมมองเรื่องชาติพันธุ์ซึ่งกำลังเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมอเมริกันตอนนี้และคุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับคุณนิติการครับแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับอะไรที่เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กครับทั้งจากที่โรงเรียนทั้งจากครอบครัวพ่อแม่สิ่งเหล่านี้ครับจะอยู่ในความคิดของพวกเราเรียกว่าถูกปลูกฝังเป็นระยะเวลานาน ฉะนั้นเนื้อหาครับที่เราจะนำไปสอนให้แก่เด็กๆจึงมีความละเอียดอ่อนและนี่ครับจึงเป็นที่มาของการโต้แย้งในประเด็นที่ว่าเราควรที่จะสอนเรื่องของทฤษฎีเชื้อชาติเชิงวิพากษ์ให้กับเยาวชนไหม อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ฟังดูเข้าใจยากนะครับคำนี้มาจากภาษาอังกฤษก็คือคำว่า critical race theory ซึ่งมักที่จะเรียกกันสั้นๆว่า CRT ผู้ริเริ่มทฤษฎีนี้ครับชี้ว่าประเทศสหรัฐนั้นก่อตั้งบนพื้นที่ที่เอามาจากคนพื้นเมืองรวมถึงมีการใช้แรงงานทาสนะครับตามรายงานใช้คำว่าแรงงานที่ถูกขโมยมา จากบริบทนี้ครับทฤษฎีเชื้อชาติเชิงวิพากษ์จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดเชื่อมโยงจากประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับเน้นไปที่เรื่องชาติพันธุ์ พูดแบบสั้นๆพูดแบบขมวดปมเข้ามานะครับทฤษฎีนี้พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเหยียดเชื้อชาติถูกทำให้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบโดยสถาบันและก็องค์กรต่างๆในประเทศยังมีประเด็นทับซ้อนขึ้นมาอีกครับคนที่สนับสนุนทฤษฎีนี้บอกว่ามีเจตนานะครับที่จะทำให้คนผิวขาวมีความชอบธรรมมากกว่าเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจมากที่สุด เราได้ยินเรื่องในทำนองนี้มากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับแต่เอาเข้าจริงๆในแวดวงนักวิชาการเขาถกกันในประเด็นนี้มาตั้งแต่ราวๆปี 1970 คำว่าเชื้อชาติครับมองได้หลายมิติ แต่สำหรับผู้ที่เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้เขาบอกว่าเชื้อชาติไม่ใช่ชีววิทยาครับ แต่เชื้อชาติถูกปรุงแต่ง ถูกนิยาม ถูกสร้างขึ้นด้วยวัฒนธรรม แน่นอนครับ นี่ไม่ใช่ทฤษฎีที่จะถูกอกถูกใจคนทุกกลุ่ม อย่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมครับ โดยเฉพาะฝ่ายริพับลิกัน บอกเลยครับว่าทฤษฎีเชื้อชาติเชิงวิพากษ์กำลังทำให้กลุ่มคนผิวขาว กลายเป็นคนเหยียดผิว แล้วก็กดดันครับในเชิงที่ว่าคนผิวขาวจะต้องรู้สึกผิดในสิทธิ์ต่างๆ ที่ได้รับเหนือคนเชื้อชาติอื่นๆ มีการพิจารณาร่างกฎหมายนะครับเพื่อที่จะปิดกั้นทฤษฎีเชื้อชาติเชิงวิพากษ์ในโรงเรียน หรือว่าจำกัดวิธีที่ครูนั้นจะสามารถอภิปรายในชั้นเรียน เกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติ ยื่นไปจำนวนทั้งหมด 26 รัฐครับ และผลตัดสินออกมาจำนวน 8 รัฐที่อยู่ภายใต้การนำของพรรครีพับลิกัน 8 รัฐนี้ออกคำสั่งชัดเจนนะครับว่าห้ามสอนหรือว่าจำกัดวิธีการเรียนการสอนเกี่ยวกับทฤษฎีเชื้อชาติเชิงวิพากษ์ ทางด้านโฆษกของเขตการศึกษาเวกเคาน์ตี้รัฐนอร์ทแคโรไลนาครับเธอชื่อว่าลิซ่าลูเทน เธอบอกว่ามันเป็นทฤษฎีทางวิชาการ ไม่ใช่เนื้อหา ไม่ใช่เรื่องที่ครูจะเอาไปสอนนักเรียนนะฮะ แต่ตัดภาพมาที่ครูในชั้นเรียนจริงๆ ท่านนี้ชื่อว่าแทสซี่ซาเนอร์ เธอเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ในรัฐแมริแลนด์ อาจารย์เขาใช้คำนี้ครับ เธอบอกว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะสอนนักเรียนโดยไม่ใช้แนวคิดบางอย่างของทฤษฎีนี้ เธอบอกว่าถ้าจะสอนวิชาประวัติศาสตร์อเมริกันได้อย่างถูกต้อง จะต้องมีการสอนความจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสหรัฐ สำหรับประเทศสหรัฐนะฮะนี่ก็คือเรื่องที่ละเอียดอ่อน ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าทฤษฎีนี้สร้างความแตกแยก สร้างความขัดแย้งนะฮะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าทฤษฎีนี้คือการทำความเข้าใจประเด็นเรื่องเชื้อชาติ ที่จะส่งผลต่อสังคม โครงสร้างและก็นโยบายสาธารณะ ซึ่งเราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าทฤษฎีนี้จะถูกขับเคลื่อนไปในทิศทางไหน แล้วเราจะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมจากการถกเถียงครั้งนี้ในสังคมครับคุณนิติการครับ
นั่นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในสังคมอเมริกันนะคะ ขยับมาที่อีกหนึ่งประเด็นค่ะ เมื่อวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐและกลุ่มประเทศตะวันตกอื่นๆ ซึ่งรวมถึงอังกฤษสหภาพยุโรป แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น และองค์การนาโต้เนี่ยออกมากล่าวโทษจีนนะคะ ว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีทางไซเบอร์เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ ซึ่งส่งผลถึงธุรกิจและหน่วยงานต่างๆ ที่ใช้คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ Microsoft Exchange โดยอาศัยกลุ่มอาชญากรแฮกเกอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือบังหน้านะคะ ซึ่งคุณจำเริญมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการวิพากษ์เหมือนกันจะเป็นการวิพากษ์ตำหนิจีนโดยไม่ได้มาจากสหรัฐรายเดียวแต่ว่าคราวนี้มีกลุ่มพันธมิตรที่เป็นประเทศตะวันตกรวมทั้งสหภาพยุโรปแล้วก็องค์การนาโต้ด้วยที่ออกมาตำหนิจีนอย่างที่คุณ นิติการว่าบอกว่าจีนเนี่ยอยู่เบื้องหลังหรือว่าร่วมรู้เห็นเป็นใจ ในการโจมตี ของแฮกเกอร์แล้วก็ใช้ ransomware โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มุ่งต่อระบบคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ Microsoft Exchange ที่เป็นผู้รับผิดชอบในการใช้อีเมล ของ Microsoft นะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะไปรับรายงาน โดยละเอียดเกี่ยวกับบทบาทความเกี่ยวข้องของหน่วยงานด้านความมั่นคงของจีนซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยก็ระบุว่าคือกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของจีน Ministry of State Security โดยรายงานข่าวของทางฝ่ายสหรัฐบอกว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงของจีนเนี่ยไม่ได้ลงมืออาจจะไม่ได้ลงมือด้วยตัวเองแต่อาศัยในลักษณะที่เรียกว่าเป็นมือปืนรับจ้างคืออาศัยกลุ่มอาชญากรนักแฮก ในภาคเอกชน ให้มาทำการแทนแล้วก็กลุ่มนักแฮกที่เป็นอาชญากรเนี่ย ก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นผลประโยชน์จากปฏิบัติการเหล่านี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเค้าโครงที่ออกมานะครับ วันนี้ประธานาธิบดีไบเดนก็มีการ ตอบคำถาม ว่ารัฐบาลจีนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงหรือเปล่าโดยประธานาธิบดีไบเดนก็กล่าวในทำนองบอกว่าตนมีความเข้าใจว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากรัฐบาลรัสเซีย ในเรื่องของปฏิบัติการแฮกเกอร์คือไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง แต่ว่ามีการดำเนินงานในลักษณะที่ให้ความปกป้องคุ้มครองกลุ่มแฮกเกอร์ที่เป็นผู้ลงมือปฏิบัติงานรวมทั้งอาจจะยังช่วยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะครับ คำกล่าวหาหรือการโจมตี เกี่ยวกับบทบาทของจีนทั้งโดยสหรัฐแล้วก็กลุ่มประเทศตะวันตกที่เป็นพันธมิตรเนี่ยมีขึ้นขณะที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐตั้งข้อหาพลเมืองจีน4คน นะครับ3คนเป็นเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงแล้วก็อีก1คนเป็นแฮกเกอร์ผู้รับจ้าง ว่ามีส่วนรับผิดชอบในการโจมตีเจาะล้วงระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทธุรกิจมหาวิทยาลัยหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐและก็ทั่วโลกแต่ตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการประกาศใช้มาตรการลงโทษอะไรต่อประเทศจีนนะครับเป็นแต่เรื่องของการตั้งข้อหาดำเนินคดีอาญา ทางฝ่ายจีนเองสถานทูตจีนก็ ไม่ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ตามคำขอของสำนักข่าวแต่จีนเนี่ยได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องนี้มาตลอด แล้วเจ้าหน้าที่ของจีนก็เคยกล่าวอ้างมาบอกว่าจีนก็ตกเป็นเหยื่อของการเจาะล้วงระบบเช่นกันแล้วก็ต่อต้าน ไม่เห็นด้วยกับการโจมตีทางไซเบอร์ทุกระบบ ก็อย่างที่บอกนะครับการโจมตีที่เป็นประเด็นที่สหรัฐหยิบยกมาเนี่ยเป็นการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ Microsoft Exchange เมื่อเดือนมีนาคมซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ใช้และก็องค์กรเนี่ยหลายหมื่นรายทั่วโลก โดยนักแฮกหรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยมุ่งเน้น เป็นศัพท์คอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า zero day hack หรือจุดอ่อน zero day vulnerability นะครับผมไปค้นดูว่าหมายถึงอะไร zero day หมายถึงว่าเป็นจุดอ่อนในระบบซึ่งผู้บริหารระบบเนี่ยยังไม่รู้ แล้วนักแฮกเนี่ย เห็นก็ฉกฉวยประโยชน์จากตัวนี้ก็เรียกว่า zero day เพราะว่าผู้บริหารผู้รับผิดชอบยังไม่รู้แต่ถ้าผู้รับผิดชอบรู้แล้วออกซอฟต์แวร์มาแก้ไขที่เรียกว่า patch เนี่ย วันแรกที่ออกก็จะเป็น day 1 day 2 day 3 ไปต่อไปเรื่อยๆก็จะมีการเข้ามาอุดระบบแต่นักแฮกเนี่ยอาศัยจุดอ่อนที่ผู้บริหารไม่รู้ก็เรียกว่าเป็น zero day นะครับก็เรียกว่าฉกฉวยประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับ ขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่ง FBI แล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคงของสหรัฐวันนี้ก็ได้ออกคำแถลงเตือนบอกว่าได้สังเกตเห็น ลักษณะของการโจมตีเจาะล้วงที่มีความก้าวหน้าทันสมัยมากขึ้นด้วยเรื่อยๆที่ได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาลจีนที่มุ่งเป้าต่อองค์กรทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองการทหารการศึกษาหน่วยงานด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับ แล้วสำนักข่าวรอยเตอร์ยังรายงานด้วยว่าเป้าหมายของการถูกโจมตีการเจาะล้วงเนี่ยรวมถึงข้อมูลละเอียดอ่อนทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเช่นข้อมูลความลับทางด้านเภสัชกรรม ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา คือไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในประเทศอย่างเช่นอังกฤษสหรัฐสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีแคนาดา แต่รายงานของรอยเตอร์ยังบอกว่าเป้าหมาย ของการเจาะล้วงเนี่ยยังรวมถึงประเทศบางประเทศซึ่งผมจะยกตัวอย่างตามรายงานของรอยเตอร์นะอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียมาเลเซียอินโดนีเซียรวมถึงกัมพูชาด้วยครับคุณนิติการครับ
เป็นประเด็นเข้มข้นที่มองข้ามไม่ได้นะคะ จากท่าทีของตะวันตกกับจีนนะคะ ตอนนี้ขยับมาที่ท่าทีระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นกันหน่อยค่ะ คุณรัตพลคะ
ครับก็มีการ cancel เกิดขึ้นนะครับโดยประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้เนี่ยได้ตัดสินใจยกเลิกการเดินทาง เยือนกรุงโตเกียวนะครับจากเดิมที่มีกำหนดในสัปดาห์นี้เนี่ยเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะฮะโยชิฮิเดะสุกะนะฮะ หลังจากมีข่าวครับว่าเจ้าหน้าที่การทูตญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ยแสดงท่าทีหรือว่าใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับ โดยหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นรายงานนะครับว่าผู้นำทั้งสองเนี่ยมีกำหนดที่จะหารือกันในวันศุกร์นี้นะที่กรุงโตเกียวซึ่งเป็นวันเดียวกับการจัดพิธีแข่งขันโอลิมปิกนะที่ประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นแขกที่จะเข้าร่วมพิเศษนะครับแต่ว่าทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยก็ออกประกาศแล้วก็มีการเรียกว่าแกะโค้ดทางการทูตเพื่อจะตีความว่าเหตุผลนะฮะของการที่ไม่มาในครั้งนี้โดยใช้คำว่าเกิดอุปสรรคนะฮะคืออะไรนะครับก็พบนะครับว่า จากที่สำนักข่าวยอนฮับรายงานนะอันนี้เป็นสื่อเกาหลีใต้บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ทูตคนหนึ่งนะของญี่ปุ่นที่กรุงโซลนะได้ใช้คำพูดไม่เหมาะสมนะเจ้าหน้าที่ผู้นี้ก็ไม่ใช่ตำแหน่งน้อยๆนะครับเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาของสถานทูต ญี่ปุ่นในเกาหลีใต้นะครับโดยบอกนะครับบอกว่าการที่ประธานาธิบดีมูนเนี่ยจะมาสร้างความสัมพันธ์นะถือว่าเปรียบเหมือนกับการแสวงหาความพึงพอใจทางเพศให้กับตนเองนะพูดแบบนี้มาเนี่ยก็ส่ง แรงกระเพื่อมนะฮะนำมาซึ่งข่าวที่ว่าประธานาธิบดีมูนเนี่ย cancel การเดินทางมาญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับก็อย่างที่ทราบครับว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยมีความตึงเครียดนะฮะเมื่อย้อนไปถึงประวัติศาสตร์นะฮะของช่วงสงคราม ในปี 1910 ถึง 1945 นะฮะที่ เกาหลีเนี่ยถูกรุกรานโดยญี่ปุ่นแล้วก็มีสตรีที่ถูกปฏิบัติอย่างเหี้ยมโหดในช่วงนั้นก็เป็นประเด็นที่อ่อนไหวครับคุณนิติการ
ค่ะจากประเด็นของทั้งสองประเทศนะคะเรามาปิดท้ายไปนับถอยหลังสู่มหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโตเกียวโอลิมปิกนะคะที่ดูเหมือนว่าโควิดเนี่ยจะบดบังรัศมีกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการนับสถิติไม่ได้นับเหรียญทองโอลิมปิกแต่เป็นการนับยอดนักกีฬาที่เข้าแข่งขันนะคะที่ติดเชื้อระหว่างการกักตัวที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นนะคะล่าสุดรายที่3เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมสำรองของทัพนักกีฬายิมนาสติกหญิงทีมชาติสหรัฐนะคะที่มีผลตรวจโควิดเป็นบวกซึ่งทางสมาคมยิมนาสติกของสหรัฐเปิดเผยว่าผลตรวจที่ออกมาเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยบอกแล้วว่ามีทีมสำรอง1คนติดเชื้อนะคะมีผลเป็นบวกขณะที่บรรดานักกีฬาตัวเก่งเหรียญทองของทีมยิมนาสติกชุดนี้เนี่ยยังไม่มีใครติดเชื้อแต่อย่างใดนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะคะขณะที่ฉันบอกไปว่านับถอยหลังเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรในการแข่งขันโอลิมปิกกรุงโตเกียวที่มีที่เปลี่ยนไปแล้วก็ที่ยังคงอยู่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะในวันศุกร์นี้เนี่ยก็คือการแข่งขันเนี่ยจะปราศจากผู้ชมที่อยู่ในสนามส่งเสียงเชียร์เหมือนแต่ก่อนนะคะพิธีการมอบเหรียญซึ่งพอการแข่งขันนักกีฬาแข่งขันชนะปุ๊บก็จะมีพิธีมอบเหรียญแล้วก็ไปยืนบนสเต็ปที่1ที่2ที่3ปรากฏว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเอาเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยไปไว้ที่ถาดแล้วผู้ชนะเนี่ยก็เดินไปหยิบเอาเองแล้วก็สวมเอาเองนักเลงพอนะคะหลังจากนั้นระเบียบหนึ่งก็คือ
DIY ใช่ไหมแบบนี้เขาเรียก
ใช่ต้อง DIY ต้องสวมเองนะคะขณะที่มีระเบียบสั่งห้ามนักกีฬาไฮไฟว์แตะมือกันก็ไม่ได้นะคะกอดกันก็ยังไม่ได้อีกตลอดการแข่งขันเลยนะคะขณะที่ทางการญี่ปุ่นก็บอกว่าถึงจะห่างกันแต่ว่ากองเชียร์เนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันจริงๆเขาก็ใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยอัดเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบกล้อง360องศาที่จะให้เห็นนักกีฬาในแข่งขันแบบว่าละเอียดจนถึงรูขุมขนกันเลยแล้วก็จะมีการตรวจอัตราการเต้นของหัวใจว่านักกีฬาตอนนั้นเนี่ยตื่นเต้นขนาดไหนนะคะก็เรียกว่าเป็นการดึงเทคโนโลยีเพื่อจะดึงแฟนกีฬาให้ได้ใกล้ชิดกันมากที่สุดส่วนสิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนไปก็คือพิธีเปิดการแข่งขันยังคงมีอยู่ยังมีพาเหรดยังมีดนตรียังมีพลุไฟแต่จำกัดผู้เข้าชมเพียงแค่ 1,000 คนนะคะจากความจุสนามถึง 68,000 ที่นั่งกันเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นประเด็นของการเข้าดาวนะคะมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้นะคะเอาละค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือคุยข่าวรอบโลกกับ VOA ไทยประจำวันนี้นะคะต้องขอบคุณทั้ง3ท่านที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ